นี่คือ แยกอะไรนะท่าแคเหรอ
ไม่
กำลังจะไปเขาวงพระจันทร์กัน
ไปอ้วกอยู่ตรงนั้น
หมดตรงนี้แล้ว
นี่สมาชิกเราวันนี้
เมื่อกี้เปิดเสือโคร่งมาแล้วเนี่ย
<laughs>
ปล่อยเสือโคร่งของเรา
วันนี้เราเอาไม่ได้เอาเสือภูเขามาครับเราเอาเสือโคร่งมา <laughs> ไปครับเดี๋ยวเจอกันข้างหน้า
นี่ปั่นมาจากเชียงรายนะครับ
นะครับ พักกันจุดแรกครับ
จอดอ้วก
ตรงนี้ที่ไหนครับตรงนี้คือที่ไหนครับ
แยกโคกกระเทียม
แยกโคกกระเทียมนะครับ ดูสภาพสมาชิกเราตอนนี้
มีเสือตัว
มันแยกโคกกระเทียมหรือโคกสำโรง
แยกเขาพระงาม
อันนี้
แยก
โคกสำโรง
เขาพระงาม
โคกกระเทียมอยู่นู่น
ครับ
และเสือเมื่อกี้ที่ว่าเป็นเสือผู้หญิงนะครับ
ใช่ มันน่ากลัวมาก
<laughs> แบบนี้ครับจุดพักที่สองครับ จอดพักกัน
ถ่ายไปกัน
กำลังแวะกินน้ำครับ
ได้ อันนี้จีบสาวกัน
โอ้ เอาสองคนที่ทำอะไรครับเนี่ย
ปั่นจักรยานกับพี่หรือเปล่า
เฮ้ยเขาน้องเขาจะไปเล่นกระดานโต้คลื่น
มันไม่มีทะเล
<laughs> เล่น กันตอนนี้ถึงบ้าน ทศนะครับ เดี๋ยวจะเรียกชวนไปด้วยกัน นี่ครับบ้านไผ่ขวาง ไม่เข้าไม่เข้า <laughs> เรียกไปเฉยๆทศเลยไปด้วยกันเปล่า <laughs> เพื่อนสมาชิกช่วยกันเรียกครับแต่ไม่ไป ไม่น่ายิงเลยเป็นคน ดีๆแท้ๆไม่น่ายิง อ้าวไปไหนกันมาครับเนี่ย
โอ้ยมารอตั้งชั่วโมงเลยพี่
โอ้โหขาแรงจริงๆเรามากับขาแรงนี่ คาดแล้วงานนี้
เปล่าลงจะหมดต้องรีบมาจอด
เห็นศาลาแล้ววิ่ง
เห็นศาลาแล้วสปรินต์กันใหญ่เลยมีแรงขึ้นมาเลย
รถไก่อ่อนหน่ะช้า
ตอนนี้ถึงไหนแล้วเนี่ยวัดอะไรเนี่ย
สะพานจันทร์ครับ
วัดสะพานจันทร์นะครับ
มาอีกครึ่งทาง ไม่ถึงครึ่งนะ
นู่นครับเราจะไปเขาลูกนู้น
เดี๋ยวเราจะไป
แล้วเราก็อ้อมไปเขาลูกนู้นเหมือนเดิม แล้วโอ้อ่างน้ำเหล็ก
นั่นคือสนามฝึกนะ
นู่นเขาลูกโน้นเขาวงพระจันทร์นะเห็นอยู่ไกลๆ เดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกัน ตอนนี้เราก็เข้ามาในเขาวงพระจันทร์แล้วนะครับใกล้ถึงแล้วเห็นองค์พระอยู่ด้านหน้าแล้วครับ เรียบร้อยครับสมาชิกเราตอนนี้ก็ ไม่ไหวครับต้องแวะพักกันใต้ร่มไม้ก่อน ต้มสะเดาครับโอเก็บกินก็ไม่ได้ขมไม่มีปลาหวานมา เป็นยังไงบ้างครับ
ขาอ่อนมาช้า
พอคืนนี้มาเจอลมไปไม่ถูกเลย
คราวที่แล้วต้นซากุระวันนี้ต้นอะไรวะ
ต้นไอ้นั่น
ตาดาว
สะเดา
ตะเคียน
นะครับ
มันเจาะ
ตอนนี้สมาชิกเราไม่ไหวแล้วครับ
แล้ววันที่24มาหรือเปล่า
<laughs> มาครับมา
เปิดงานเหรอคะ
วันที่
กินไอติมกันก่อนแล้ว
ให้มาวันที่อะไรนะเห็น
22ครับ22มีปั่นจักรยานด้วยเปิด กินติมกินติม กินรสอะไรนะ โอ้โหช็อกโกแลต นี่กินรสส้มเหมือนกัน โจกินสตรอเบอรี่
เอาส้มต่อด้วยส้ม
อ้าว
โอ้ย
ดุนที่สองครับ
ต่อได้ดึงนี้
ตอนนี้ก็กำลังดันเนินครับ โค้งสุดท้ายก่อนจะถึงหน้าวัดกระวงแล้วครับ ระยะทางอีกไม่ไกลแล้ว มาถึงแล้วก็นั่งคุยกันมุ้งมิ้งนะครับ ไม่ใช่หมดแรง เป็นไงบ้างครับคนนี้ มันลมจะจับนะสาวิตรี นี่เจ้าที่มาแนะนำทักษะการปั่นขึ้นเขาให้เราครับเมื่อกี้นี้ รถครับไม่มีเกียร์ไม่มีเบรกครับ แต่ขึ้นพิ้วมากครับ ลงนี่ไม่มีชะลอเลยทีเดียว
ฝาติดปาก
นะครับขากลับ
ได้ดิ
พลังงานร่อยหลอลงนะครับตอนนี้ต้องแวะหาเสบียงข้างทางแล้ว นั่นก็คือพุทรานั่นเอง
เอา
คุณก็บีบแต่ไปอะ
พุงบีบแต่ครับขอโทษทีขอโทษที พักไปด้วยในตัว พุทราไม่อร่อยไงไม่เก็บกันนะ
อร่อยฮู้
อร่อยพวก กลับไปบ้านโชคดีขี้เต็มส้วมนะครับ
ไปแล้ว
ครับ จุดจบของทริปนี้ครับ ยกขึ้นรถกันหมด
ขี้หักใน
แย่เลยไง
ไม่แย่หรอกแค่อยากได้จะปั่นแหละโดย
นี่ ไม่ได้แย่นะคือว่าจะรีบเข้าวังกันไม่ใช่อะไร
ซุยยี่ขี่
มันไม่ทันเวลาเนี่ยเวลา
มันไม่ทันเวลา5 โมงแล้วไปกันดีกว่า